โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็ผม MyKYU และช่อง SuperQ เช่นเคยครับผมเลยวันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft Pixelmon กับซีรีส์จับโปเกมอนนะครับตัวชนิดเลยก้าวไปถึงอาเซอุสครับผม โอเคฮะก็กลับมาอีกแล้วครับผมนะกับซีรีส์ Pixelmon ฮะเป็น EP ที่ 47 แล้วเย่ <laughs> ต้องย้อนกลับไปดูคลิปตัวเองนิดนึง ลืม โอเคฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อจาก part ที่แล้วเลยกันนะฮะที่เราได้ทำการมา อัญเชิญโปเกมอนในตำนานครับผมนะเป็นโปเกมอนแห่งเสียงเพลงนะฮะนี่เลยเมเลต้าครับผมนี่ ฮะแล้วก็ได้ทำการ ทำแท่นนิดนึงนะฮะ <laughs> ให้มันสมเกียรติกับ โปเกมอนในตำนานนะฮะนี่เลย ประมาณนี้นะฮะก็โอเคมาก็เดี๋ยว EP นี้เราก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะก็คือทุกคนจะเห็นในมือผมนั่นนี่เลย เป็นที่อัญเชิญของโปเกมอนในตำนานครับผมไคโอก้านั่นเองนะฮะก็ ทุกคนก็พอจะเดาได้แล้วนะฮะว่าคลิปนี้ผมจะทำอะไรนะฮะก็ เราจะทำการไปเก็บสะสมรวบรวมพลังนะฮะแห่งออบไคโอก้านั่นเองครับผมนั่นนี่เลยตอนนี้เรามีออบอยู่ประมาณ 497 หนทางยังอีกยาวไกลนะฮะโอเค ฮะแล้วก็เดี๋ยว part นี้เราจะไปทำการไปฟาร์มออบที่บ้านผมนะบ้านต่างจังหวัดเอ้ยไม่ใช่ดิ ที่ว่าเรียกว่าบ้านพักต่างอากาศนะฮะตรงเกาะนะฮะหมู่เกาะ แล้วก็เดี๋ยว ก่อนอื่นผมเห็นอันนี้มัน <laughs> แบบอยากสู้ไปเลยโบเกเนน่าไป ฮะจะเป็นท่า Toxic ติดพิษไปเรียบร้อยมนตีเราโคตรแรง เกือบตายแดนแม็กแคนนอนไป โอ้ทีเดียวตายเลยโอ้โหแรงจัดโอ้โหแต่ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยโอเคมาเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปทำการคัดแยกโปเกมอนก่อนไม่ใช่ ไปจัดทีมโปเกมอนใหม่ก่อนแล้วกันนะฮะโอเคทุกคนไปตอนนี้ก็ทีมผมเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เอาตัวพวก เอาจูเดเปอร์กับเซราล่ามานะผมนะเอามาแก้ทางพวกธาตุน้ำนะฮะโอเคแล้วก็ตอนนี้ในช่องผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะตอนนี้ <laughs> ลงมาโอเคไปเดี๋ยวว่าไปที่ biome นี่ครับผมเดี๋ยวนะนี่ฮะ home นี่เลย เป็นบ้านพักต่างอากาศนะฮะนี่ แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นวิหารไคโอก้าด้วยนะฮะนั่นเลยก็เดี๋ยวฟาร์มแถวนี้แล้วกันนะฮะสำหรับพวกโปเกมอนน้ำเสร็จแล้วใช้เป็นท่า Thunder Wave ไป อ้าวอันนี้มันติดชาไม่ใช่ จะเป็นท่า Thunder Punch ไป ตายซะ เนี่ยฮะเอาเซราล่ามาบิวด้วยนะฮะตอนนี้เซราล่าเวล70แล้ว Thunder เอ้ย Spark ก่อนแล้วกันนะฮะเบาๆไป นี่ฮะแล้วก็จับโปเกมอนด้วยนะฮะสำหรับ โปเกมอนตัวไหนที่เรายังไม่เคยจับนะฮะก็จับไปด้วยแล้วกันนะฮะนี่เลย จับไปจับไปมิจูมารุนะฮะ อันนี้เราเคยจับยังนะน่าจะยังนะฮะจับไปด้วย ได้ไหม ขอจับหน่อย จับหน่อยเร็วอย่าดื้อด้าน1 2 3โอ้โห เรียบร้อยได้แล้วโอเค ไปหาวิวต่อเฮ้ยอันนี้มันยังโซ่ก่อนแล้วกันนะฮะ Spark ไป ไอ้ตัวนี้มันจับยากนะฮะ อุ้ยนั่นมันโทเทม ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเจอเป็นเมกาเกียราดอสนะฮะเมกาเกียราดอสอะ อยากสู้กับมัน อยากไฟกับเมกา เมกาเกียราดอสไม่มีเลยอ่ะ อ๋อ
I wanna be the very best that no one ever was. To catch them is my real test. To train them is my cause. I will travel across the land, searching far and wide. Each Pokemon to understand the power that's inside. Pokemon, gotta catch 'em all, you and me. I know it's my destiny. Pokemon, oh, you're my best friend. In a world we must defend. Pokemon, gotta catch 'em all, hearts so true. Our courage will pull us through. You teach me and I'll teach you. Pokemon.
อุ้ย โอ้เมกา ชบอนเมกาหรือเปล่าเป็นเมกาอะไรอะ ตัวอะไรอะอ๋อเมกาเป็นฉลามปะ ฉลามผมเป็นเมกาอะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ เมกาชนี่นะฮะโอเคโอเคส่งไปนี่ครับผมไปเลยมุกเกนนาไปสู้กับมันไม่โดน ไปสู้กับมัน ไม่โดนโอเคโดนแล้วผมโอ้โหมุกเกนนาจะตาย Toxic ไป โอ้โหมุกเกนนาไม่นะ <coughs> Thunder Punch ไปโอ้โหตายเลยIron Head ฮะ โบงโอ้โหเบามากSword Dance ไป เกือบตาย Iron Head ฮะโอ้โหตายเลยไม่นะสเนอาร์ตมา จะเป็นท่าเจมซี่ผม โอเค จะตาย ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยไม่ได้ด้วยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เอื้อตายหมดตี้ หมดตี้โอ้โห บอสเมกามันก็โหดเกินนะไม่ยอมผมไม่ยอม ไปหามาเกนหน้าอีกรอบนึง โดนไหมไม่โดน ฮึบฮึบไม่โดน ชึบ โอ้โหมันว่ายไปไหนอ่ะเอ้ย โดนไหมโอเคโอ้โหมันว่าย Toxic ไปติดพิษไปโอเคเรียบร้อย ได้ไป Cannon ฮะ โอเคติดพิษเรียบร้อยแล้วนะฮะจะเป็น Iron Head ไป โอ้ตกน้ำเอ้า ไอ้บ้า Iron Head ไป ตรงโอเค จะตายแล้วสแลชไปผม เรียบร้อยได้อะไรมา โอ้โหได้ไข่มุกกับโอเค Rare Candy ครับผมจะได้อยู่ ขึ้นไปขึ้นไป อุ้ย โอ้ my god นั่นมัน เมกาดินะเมกากันเหรอโอเคเอ้ยเดี๋ยวนะมันเป็นเมกาธาตุหินใช่ไหม หินเหรอถ้าเป็นหินเราต้องเอาน้ำมา ราดใส่มัน เดี๋ยวนะอุ้ยเอ้ยใครอ่ะ อุ้ยโอ้โห เป็นโอ้โหโคเดนท่าแล้วคือแบบชุดโคตรเต็ม นี่คอสเพย์ตัวอะไรเนี่ยเดียก้า โอ้โหเป็นการคอสเพย์ที่แบบเต็มยศเต็มยศเหลือเกินโอเค เดี๋ยวมาสู้กับนี่ดีกว่าเดี๋ยวก่อนแรกเราเอา นี่เดี๋ยวเราเอาเกโคกะก่อนแล้วกันเอาเกโคกะมา เกโคกะเดี๋ยวนะนี่เลยเกโคกะเอามาแทนนี่ครับโอเคมาเดี๋ยวส่งเป็น เดี๋ยวนะธาตุพิษมันจะเข้าหินไหมไม่น่าเข้าหรอกมั้งลองดู จะเป็นท่า Toxic ไป โอ้แหลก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  มันแหลกอะได้ไหมไม่เข้าเหรอโอเคจะเป็นท่า Dynamite Cannon ฮะ โอ้แรงจัดแรงโอ้โห โคตรเบาเลยจะเป็นท่าดากะเพราฮะโอเคดากะเพราแรงอยู่นะฮะ ดากะเพราไป โอเคโอ้โหตายคิริกิซันจะเป็นท่า Iron Head เข้าไหม โหเบามาก เดี๋ยวเปลี่ยนไปเป็นสเนอัตมาสเนอัตจะเป็นท่าโอ้โหโคตรแรง Moonblast โอเคได้อยู่นะฮะแล้วก็เอาเกลกะมาจะเป็นท่า Water Shuriken ไป แตกเรียบร้อยโอ้โหทีเดียวโคตรแรง Oh my god Oh my god OMG นี่แหละที่ผมต้องการนี่แหละ ท่านผู้ชม Master Ball Oh my god โอ้โหอะไรเต็มหมดเลยเนี่ยนี่ฮะ Master Ball เราได้มาเลยลูกนี่ฮะมันจะ drop จากพวกนี่นะฮะ พวกบอสนะฮะนี่เลยโอ้โห กว่าจะได้มา Master Ball ฮะโอเคโอเคโอเคมาเดี๋ยวฟาร์มต่อแล้วกัน เดี๋ยวนะตอนนี้เรามี orb เท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนึง Thunder Punch ไม่ตาย Spark ไป ตอนนี้เรามี orb อยู่ประมาณ455โอเค ก็ลดมาเยอะอยู่นะฮะจาก190จาก490นะฮะก็ลดมาเยอะอยู่ เยอะเหรอมั้ง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเกโคกะ เฮ้ยเดี๋ยว อัลฟาแน่เลยเดี๋ยวอัลฟาเกโคกะเหรอไม่ใช่ละเดี๋ยวมันเกิดงี้เลยเหรอ เกิดงี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยอัลฟาปะ ไม่ใช่อัลฟาด้วย What is that เดี๋ยว เกิดงี้เลยเกโคกะลองจับดู เดี๋ยวนะเป็นแอชคีนินจาวะเนี่ย ไม่น่าใช่ <laughs> อาจจะคนละตัวกันละไม่เอ้ย เกิดงี้เลยเหรอ แล้ววันพันปีจะเจอสักครั้งนะฮะเกโคกะร่าง3เกิดงี้เลย ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อสายตานะครับว่าภาพตรงหน้าจะเป็นความจริง <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเค บับเบิ้ล เอ้ยเดี๋ยวว่าเราจะลองสู้กับเกโคกะเดี๋ยวไหมมาฮะไปเลย เกโคกะสู้เกโคกะออกไปเลยเกโคกะ เอาไม่โดน ไป ไม่โดน รถเอ้าไม่โดน โอเคโดนแล้วโอเค จะเป็นท่าวัฒนธรรมนะฮะ โอ้โหท่าน้ำด้วยกันก็เบาเบามาก มันเป็นท่าน้ำกับท่ามืดใช่ไหม ผมมันตีเราโคตรเบาอ่ะมันใช้ท่าอะไรวะนะจะเป็นท่าไฮโดรปั๊มไป แตกเรียบร้อยแล้ววันพันปีไม่เคยเจอนะฮะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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  ทุกคน อย่าบอกนะว่า อยู่ไหน เฮ้ย เดี๋ยวอยู่ไหนอะเฮ้ยเกิดที่ไบโอมกรูฟไม่ใช่ดิอะไรวะกราเวลดีไง Oh my god น้องลาติอาร์ต Oh my god โอ้ เฮ้ยทุกคน ลาติอาร์ต เฮ้ยน้องเราไม่ได้เจอกันมาหลาย part เลยในสุดเราก็ได้เจอกันอีกแล้ว Oh my god นี่นะฮะก็คือที่ผมมาทำการเก็บเวลที่บ้านที่ตรงนี้นะฮะก็คือว่าผมจะได้ทำการมาเจอกับลาติอาร์ตด้วยนั่นเองนะครับผมนะ ผมผ่านไปหลายนาทีเลยกว่าจะเจอครึ่งชั่วโมงได้มั้งเวลาติอาร์ตนอนโอเคมา ก็เดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราส่งเป็น ส่งเป็นนี่ครับมา ส่งเป็นแอสกรีดินจาไปเอ้ยส่งอะไรดีอะ กรีนจาน่าจะไหวอยู่นะครับอะไรกรีนจา ไม่โดน เกโคกะไป โอเคใช้เป็นท่า บับเบิ้ลฮะอย่าตายนะ โอเคบับเบิ้ลได้อยู่นะฮะ บับเบิ้ลไป โอเคบับเบิ้ลไปเรื่อยๆนะฮะ มันไม่ตีเราด้วยเอ้ยเดี๋ยวมันมีท่าโจมตีวะเนี่ย ขออุ้ยโอ้โหมันตีเราโคตรแรงเลย ขออย่ากากแค่นั้นพอถ้ากากนี่ร้องไห้เลยนะ latias ครับทุกคน ขอหน่อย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  โอ้ยมันตีเราโคตรแรงอะ Bubble ไปอย่า critical นะอย่า critical นะ Bubble โอเค Bubble ไปฮะโอเคทีนี้เราส่งเป็น อาร์ติโคโนมาใช้เป็นท่าฮิโนซิตหลับไปครับผม หลับไปซะ ฮิโนซิตหลับไปซะโอเคเรียบร้อยใช้เป็น อันตาบอลไปฮะ ขอได้ขอได้ ได้ไหม ได้ไหม โอ้ยไม่ได้ เอ้ย latias นะทุกคนโอ้โหเราแรกเราจับไม่ได้ใช่ไหมเรานี้จับได้แน่นอน ได้แน่นอน ขออย่าตายแค่นั้นพอ ขอหน่อย ขอหน่อยได้ไหมโอ้โหยังไม่ได้ ฮิโนซิตหลับไปซะโอเค อันตาบอลฮะ คือผมไม่อยากจะใช้ปาร์คบอลหรือมาสเตอร์บอลนะพอดีมันจะเปลืองเกินไป มาอันตาบอลฮะได้ไหม ขอ แล้วอะไรมันอะไรเนี่ย ตัวอะไรมันเดินป้วนเปี้ยนแถวนี้เนี่ยอุ้ยฮิโนซิตหลับไปซะ โอเค อันตาบอลฮะ ขอให้ได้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  ยังไม่ได้โอ้โหจับยากมาก ทุกคนจับยากเอาเรื่องแล้วเนี่ย latias ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้ไหมยังไม่ได้โอ้โห ฮิโนซิต ฮิโนซิตมาดูกันครับว่าใครจะตายก่อนกันระหว่าง latias กับอาร์ติโคโนผม จับได้ไหมจับได้ไหมจับได้ไหม โอ้โหยังไม่ได้ จับยากมากยากแบบยากที่สุด ขอโอ้โหยังไม่ได้อีกฮะ ฮิโนซิตรับไปซะโอเค เดี๋ยวเรามีบอลแล้วมั้งเนี่ย ต่อไปเดี๋ยวส่งเป็น เลเวลบอลแล้วกันนะฮะอาจจะได้ ได้เปล่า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  ได้ไหม ยังไม่ได้โอ้โห เลเวลบอลฮะ ได้ไหม ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า ยังไม่ได้ จับยากมาก เลเวลบอลฮะ ได้หรือเปล่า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  ขอ please help me please please hello please ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมโอ้โหยังไม่ได้ ฮิโนซิตฮะโอ้โหเดี๋ยวนะ เปลี่ยนใช้เป็นทัมเมอร์บอลแล้วกันนะฮะ ถ้ายังจับมาได้ผมจะใช้เป็นปาร์คบอล นะ ถ้ายังจับมาได้จะใช้เป็นปาร์คบอลแล้วนะฮะ ได้ไหม ขอให้ได้เหอะ ขอให้ได้เหอะ ได้หรือเปล่า ได้ไหม ได้เร็วเรียบร้อย โอ้ my god ได้แล้วครับผม latias ได้มันแล้วในที่สุดฮะ โอเคเลย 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 โอเคฮะ ไหนอะมาซีนี่ผม latias เป็นเพศเมีย ก็คุยเป็นเพศเมียแหละ นี่ครับผม latias โอเค เดี๋ยวฮิวเลือดก่อนแล้วกันนะฮะ ปิ้งปองปิ้งปอง เรียบร้อยมาดูซิ นี่ ขี่ได้ไหมขี่ได้ ตัวเล็กนิดเดียวเองอะน่ารักจัดเลย นี่นะฮะ latias ของเรา โอ้ยจี้นี่ นี่น่ารักมาก ตัวเล็กก็ปล่อยหนึ่ง โอเคมา เป็นธาตุอะไรนะมันน่าจะเป็นธาตุพลังจิตนะฮะ ไหนดูซิ ธาตุมังกรกับพลังจิต โอ้ my god โอ้โห มังกร เพิ่งรู้เนี่ยว่าอาจจะเป็นธาตุมังกรด้วยนะฮะ นี่เลย เท่จัด เท่จัดประหลัดบอกนะฮะ โอเคมา ต่อไปท้าทำการเช็ค IV กันดีกว่า มันตื่นเต้นตรงนี้แหละมา IVS IVS 1 3 2 1 ปุ๊บ 70% ใช้ได้ฮะ ใช้ได้ ก็ไม่ได้เก่งแล้วก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะฮะ ก็ HP เต็มครับผม Defense เต็ม Special Attack เต็ม แล้วก็Attack ปานกลางครับผม Defense น้อยมาก Speed ปานกลางก็พอใช้ได้นะฮะ 70% ใช้ได้แต่ว่าก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะฮะสำหรับ latias ของเรานี่เลย น่ารักมากเลยดูตีดูตีดูตีดูน้องดี ต่อไปก็ทำการจับ latios นะฮะ latios นี่มันเกิดที่ไหนนะ latios น่าจะเกิดที่แบบ ocean แถวนี้ปะน่าจะนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เราได้ latias มันแล้วได้มันแล้วได้มันแล้วได้มันแล้ว แล้วก็ตอนนี้ ออบของเราอยู่ที่ 408 408 โอ้โห เก็บมายาวนานพอสมควร ได้เพิ่งได้ 408 คือมันต้องรอโปเกมอนเกิดด้วยแหละนะฮะ ซึ่งโปเกมอนก็ไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นะโปเกมอนน้ำ มาเดี๋ยวเราลองใช้ latias ใช้ไปท่า Dragon Pulse โอเค งั้นก็เดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเอาสัก400แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวปิดคลิปแล้วก็ คลิปนี้ก็ยาวนานพอสมควรนะ ก็คือคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้พูดอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะ ก็เป็นการฟาร์มเวลฟาร์มออบนะฮะ ก็คลิปนี้ก็อาจจะสั้นนิดนึงนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ออบของเราก็เก็บได้ประมาณ 398 เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เก็บยาวนานพอสมควรแล้วนะฮะโอเคฮะ ก็เดี๋ยวไปว่าเดี๋ยว คลิปนี้เราเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะ ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดไลค์ไม่มีกระดกลิ้น <laughs> กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะ ก็อย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดของผมด้วยนะครับโอ้ยเดี๋ยว โอเคฮะ ก็ขอคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนครับผมนะ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ยูฮูยูฮู